ขอเดชะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้าซ่อมวิทยุธานินทร์ ซ่อมแก๊สถ่านไฟฉาย ส่องกบส่องเขียดกลางค่ำกลางคืน สวัสดีครับ ผมเต๋อ ศรีมาลัย ซ่อมรองเท้า ซ่อมวิทยุธานินทร์ ซ่อมแก๊สถ่านไฟฉาย ส่องกบส่องเขียดเมื่อค่ำเมื่อคืนนะครับเนาะ เฮามาฟังกฎของพระสงฆ์นะครับ ขณะตี้เปิ้นฉันข้าวนะครับเนาะ กฎของพระสงฆ์มีดังนี้ ในขณะฉัน หนึ่ง ให้เจ้าอาวาสฉันก่อน สอง นั่งหลังตรง ไม่เท้าแขน ไม่ก้มลงไปที่อาหารให้มากเกินไป สาม ตักข้าวใส่ปาก ตักข้าวใส่ให้พอคำ สี่ กะล่อนข้าวให้กับข้าว จานให้เป็นก้อนกลมๆ ให้เรียบร้อย ไม่เปรอะเลอะเทอะไปทั้งจาน ห้า การวางช้อนกลางในจานกับข้าว ให้หันเข้าแนวกลาง ให้เพื่อนนั่งห่างตรงข้าม ตักกับข้าวถึง หก ไม่คุยกันขณะที่อาหารอยู่ในปาก เจ็ด ไม่ให้วงฉันเลอะเทอะ ถ้าเลอะเทอะให้เช็ดทันที แปด ไม่ควรลุกเข้าห้องน้ำ